ซื้อโค้งซื้อเกียงนั้นมันก็บ่หมดหลายแล้วนี่ ได้ไอเดียตัวเอง
สวัสดีทุกทุกท่านครับ เกื้อการลูกพญาพิชัย ก็มาพบ กับทุกๆท่านเหมือนเดิมนะครับ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง ก็หลากหลายเรื่องราวนะครับยกเว้นเรื่องของชาวบ้านกับการเมือง เราไม่ยุ่งครับ <laughs> วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆท่านนะครับ มาดูรถไถ นะครับรถไถเดินตามเนี่ยนะครับรถไถไทยประดิษฐ์นะครับ ได้ถูก ดัดแปลงได้ถูกพัฒนาหรือว่า modify มาเป็นรถไถนั่งขับนะครับ ของช่างพุทธนะครับวันนี้เดี๋ยวเรา มาดูนะครับผมจะพาทุกท่านไปชมนะครับว่า ช่างพุทธเนี่ยได้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการทำ modify รถไถเดินตามมาเป็นรถไถนั่งขับเนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่ยังไงวิธีการทำทำทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูเลยนะครับช่างพุทธสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บอ่านะครับนี่คือนี่ช่างพุทธนะครับหรือว่าพี่ประวิตรสมอินนะครับที่อ่าเป็นผู้ที่ modify นะครับรถไถคันนี้นะครับ นี่ครับมาเรามาชมกันนะครับ อ่า อัน ทำได้มาเหมือนยังครับเนี่ย
สี่ปีแล้ว
โอ้ ทำได้มาสี่ปีแล้วนะครับ ก็แสดงว่านะครับว่าเดี๋ยวนี้นะครับ ทางเกษตรกรหรือว่า ทางผู้ชมนะครับทาง เกษตรกรเนี่ยได้มีการพัฒนาเอารถไถเดินตามนะครับมามาพัฒนามา modify เป็นรถไถนั่งขับเนี่ยเอามานานหลายปีแล้วพอสมควรแล้วนะครับอ่าอันนี้ใจงบประมาณสักตึงแล้วครับเนี่ย
โอ้หลายหมื่น
ประมาณตกประมาณตาใดครับเนี่ยอัน แนวคิดข้างแรกเลยนี่เป็นจะได้ครับ อ่ะเติมมาเติมมา
อยู่อยู่ดูดูใน YouTube อ่ะ
อ๋อ YouTube ทำเองหมดเลยหมดครับเนี่ย
ทำเองหมด
เออ อันนี้อันนี้อันนี้นี่กระปุกเกียร์เนาะ
ผู้พวงมาลัย
เออเออกระปุกผมอะไร <laughs> เออก็ขออภัยนะครับรถตัวนี้เพิ่งไปทำงานกลับมาแล้วรถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับทราบว่าวันก่อนไปติดลมมานะครับอ๋ออันนี้ไอ ไฮดรอลิกไป ไอ อันนี้ไฮดรอลิกผ่านหน้าเนาะ
ก็บอก
อันนี้เออกระบอกกระบอกไฮดรอลิกนะครับอันนี้เป็นกระบอกไฮดรอลิก เอ่อ ด้านหน้านะครับยกไอ ไอผานดันดินนะครับ เอ๊ะนี่มันค่ายเหมือนหันมันใหญ่กว่าของทุกคนของทุกกันนะมันเป็นจะได้มันมีผลต่างกันก็น้อยกันใหญ่เนี่ย
ใหญ่ก็แข็งแรงกะ
อ๋อ แล้วมันทำให้จ้าลงก่อน
เบอร์ธรรมดาปกติ
เอามันก็ปกติอ๋อถ้าว่าใหญ่นี่จะแข็งแรงกว่า อ๋อนะครับอันนี้ก็ดูจะพิเศษกว่านะครับเพราะว่าอันนี้โคมไฟหน้าเอ่อปกติที่เราเห็นมาเคยเคยไปทำมากระบอกกระบอกตรงนี้จะเล็กนะครับแต่อันนี้ใหญ่นะครับช่างพุทธบอกว่ายิ่งใหญ่ยิ่งแข็งแรงนะครับก็การใช้งานก็ปกตินะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ว่าอ่ามันจะช้าหรือว่าอะไรนะครับก็ปกติเหมือนเดิมนะครับ ฐานนี่ก็ทำเองเนาะ
ทำเอง
ซื้อซื้อซื้อเล็กมาทำไม่ได้
ที่เล็กมาก
อ๋อ อันนี้มีโชคหน้าแดงเหรอ
<laughs> ใส่เท่ๆเล่นมาได้
อ๋อมันแล้วมันใจได้ก่อนละ
จะจะได้ก็ได้
อ๋อครับ
ชอบ
อ่าอันนี้พิเศษด้วยนะครับมีโชคด้วยนะครับเพราะว่าเออผมไปดูดูหลายคันแล้วไม่มีนะครับ เออใช้ใช้เขาเขาท่าดีครับแล้วอันนี้ อันนี้อันนี้คืออย่างก็ห้องอย่างก็ไอ้ตัวเนี้ย ลูกหมากมันก็ไม่ใจเลย
อืม
ไอ้เขา เขาดัดแปลงมาจากไหนจังไดเนี่ย
ดัดแปลงมันจากสีสังงาพวกนั้นก็
ไอ้อย่างของห้องไอ้อย่างมันตัวเนี้ย
<laughs> เออ เผาเผาตั้งมัน
โอ้อันนี้มีเป็นดิสเบรกด้วยใช่ไหมครับ
ติดเบรกไม่ได้น้ำบริใส่
โอ้โอ้โหนี่เห็นไหมครับรถไถเดินตามเออรถไถนั่งขับที่พัดเอิญรถไถเดินตามอะไรที่เราพัฒนามาจากรถไถเดินตามแต่มีดิสเบรกด้วยนะครับนี่ครับมีดิสเบรกมีดิสเบรกหน้านะครับมีโช้คนะครับ
ได้สตาร์ท
อ๋อนี่นี่อันนี้ไดนะครับอันนี้ไดสตาร์ทนะครับอ๋อนี่ใช้กุญแจนะครับไม่ได้ไม่ได้ใช้หมุนแล้วครับอันนี้ ในในในกุญแจอยู่ไหนไว้อ๋อนู่นนู่นนะครับนี่ใช้กุญแจนี่นะครับนี่ใช้บิดกุญแจตรงนี้นะครับ นี่นี่เอาตรงฝั่งโน้นครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะ
อ่าใช่ครับตรงนั้นนะครับจะเห็นจะเห็นกุญแจอยู่ตรงนั้นอ่านั่นนะครับอ่าลองลองติดได้ไหมครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
ลองติดมันต้องขึ้นไปไล่พุ่น
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับต้องต้องฝั่งนี้นะครับ
แล้วคลิปไปติดแล้วนะ
เออ
แบตมันอ่อน
รถ อ๋อแบตไม่ได้ชาร์จนะครับ อ่านี่นะครับ
หลายวัน
อ่าหลายวันนะครับ นี่ครับ นี่พัฒนาโดยใช้ระบบ สวิตช์แล้วครับ ลองยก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 ขาหน้าได้ก่อนเออลองยกขาหน้านะครับอันนี้ก็โช้ค อ่า อ๋อขาหลังขาหลังนี่นะครับ โอ้กระบอกกระบอก เออ โอ้โหยกได้สูงมากเลยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวดับเครื่องเลยนะครับ อ่านี่นี่การดับดับเครื่องนะครับ อ่าการ การติดอ่ากระบอกไฮดรอลิก หลังนะครับผม ไม่ค่อยเห็นการติดไฮกระบอกไฮดรอลิกแบบนี้เนี่ย โอ้มันมีผลดีด้วยการมันยกได้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ดูแล้วมัน ผมผมว่ามีข้อดีเยอะเลยครับ ที่เห็นเนี่ยเขาส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะติดแนวตั้งนะครับแล้วมันการยกมันจะยกได้ไม่สูงอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแนวนอนแต่อยู่สูงนะครับอยู่ด้านบนอ่าบางคนก็ติดแนวนอนเหมือนกันถ้าแต่ว่าเอาไว้ข้างล่างพอไว้ข้างล่างปัญหาก็จะตามมาก็คือเวลาข้ามคันนาข้ามอะไรเนี่ยจะติดนะครับแต่อันนี้โอ้นี่สุดยอดเลยครับ อยู่อยู่สูงเลยครับโอ้ปลอดภัยดีมากเลยนะครับอ่าอันนี้ก็คืออ่ากระบอกนะครับเป็นกระบอกเกี่ยวกับ
Control control
อ่า control control หน้า
control
control หลังนะครับอันนี้ control ผานอ่านี่ control ผานหลังนะครับ อ่านะครับไออันนี้อันนี้ก็เป็น control ผานหน้านะครับ อันนี้เป็น ตัวข้องอข้อต่อต่างๆของไฮดรอลิกนะครับ สายนี่ก็เป็นแบบสายสายชั้นเดียวเนาะอ่าสาย ก็มันรถเล็กนะครับสายชั้นเดียวนี่ก็เหลือเฟือแล้วครับมันมันไม่ต้องเป็นขนาดเป็นของแมคโครอะไรนะฮะแบ็คโฮอะไรนะครับ ล้อ อันนี้อันนี้เขาติดล้อเหล็กอยู่นะครับเพราะว่าไปไถมานะครับเพราะว่าไถนาน้ำต้องเอาล้อเหล็กใส่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องนี้อันนี้เป็นเครื่องของ อย่างยี่ห้ออย่างครับเนี่ย
บูด้าเหมือนกัน
อ๋อคูบูต้า
อาร์ ที ร้อยสี่สิบ
อาร์ ที อาร์ อาร์ ที ร้อยสี่สิบนะครับ นี่ครับโอ้โหแรงมากนะครับแรงจัดเลยนะครับแบบนี้ โครงนะครับโครงเป็นของ
กระทิงแดง
โอ้โครงกระทิงแดงนะครับ มีเกียร์หน้าสองเกียร์
เกียร์หลังสอง
เกียร์หลังเกียร์หลัง
เกียร์หลังเกียร์หลังเกียร์หน้าสอง
เกียร์หลังหนึ่งเกียร์เกียร์หลังเกียร์หลังหนึ่งเกียร์นะครับเกียร์หน้าสองเกียร์นะครับ อันนี้ อันนี้คือ อะไรครับ
กระปุกเบรก ปุกน้ำมันเบรก
อ๋อ
ปั๊ม
กระปุกเอ่อปั๊มเบรกนะครับ
ปั๊ม
โอ้
ปั๊มเบรกเบรกโบเล่เบรกโบเล่
ครับ อ๋อครับ โอ้คันอื่นไม่มีนะครับอันนี้มีพิเศษมีมีกระปุกเอ่อปั๊มปั๊มเบรกด้วยนะครับ
ได้ได้
ละ
ได้ชาร์จ
อันนู้นอันนู้นไดชาร์จ ไดชาร์จแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่านะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไดชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ไอ้ฝั่งนู้นเป็นไดสตาร์ทนะครับ
แล้วก็ปั๊ม
อ่าครับ
ปั๊มไฮดรอลิก ปั๊มอยู่ฝั่งนู้น
สวยมากครับ ช่างพุทธทำได้ ผมว่าคันนี้สวยมากเลยครับ ดูแล้วแข็งแรงนะครับ มั่นคงแข็งแรง ผานอันนี้ใช้ผานสามนะครับ ผานนี้ก็ต้องเอามา
กัดต่อ
เอามาต่อใหม่อีกหนึ่งลูกใช่ไหมครับ เดิมทีเนี่ยเวลาที่เขามีขายนะครับ เขาจะเป็นผานมันจะมีแค่สองลูกนะครับ ต่อ
ต่อ
อ่า ต่อ ต่อ ต่อตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่นะครับ อ๋อ ใช่ฮะ ครับ อ๋อ อันนั้น อันนั้นคือ อ่า นี่พี่ใช้แบตเตอรี่ในการสตาร์ทเครื่องนะครับ อันนี้
เกียร์
อ๋อ อันนี้เกียร์ครับ เกียร์นะครับ ด้านนี้นะครับ
ช่วยเร็วช่วยเร็ว
อ๋อ ช่วยเลี้ยวนะครับ ช่วยเลี้ยว นะครับ แล้วอันนี้ อันนี้คืออะไรครับ
ปั๊มไฮดรอลิก ปั๊มน้ำมันไฮดรอลิก
อ๋อ อันนี้คือปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกที่ว่าอัดนะครับ อัดน้ำมันครับ อัดน้ำมันไปหากระบอก กระบอกไฮดรอลิกใช่ไหมครับ นะครับ เป็นเครื่องโคบูต้าหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ แรงมากเลยนะครับ สวยงามมากครับ ที่ท่อนะครับ หลังคาเป็น อ่า เมทัลชีท <laughs> ใช้เมทัลชีทนะครับ มีพัดลมเป่าด้วยนะครับ เป่าเวลาคนขับร้อนนะครับ อากาศร้อนร้อนนี่มีพัดลมเป่าด้วยครับ ต่อสายไฟเข้ากับแบตเตอรี่นะครับ นี่มีกระจก ส่องหลังนะครับ ก็ส่องเราส่องหน้าตัวเองได้ด้วยนะครับ <laughs> ครับ แล้ว ช่างพุทธนี่จะทำจะมีแนวคิดที่จะทำใหม่อีกไหมครับ จะทำเพิ่มจะดัดแปลงอีกไหมรับงานอีกไหมครับ ถ้าหากว่ามีคนมาติดต่อครับ
อืมมีก็ทำ
อ๋อมีคนมาติดต่อก็ทำนะครับงบประมาณแล้วคร่าวๆนี่ตรงนี้คันนี้นี่ <laughs> ตกเท่าไหร่นะครับน่าจะหลายตั้งค์อยู่นะครับ
โอ
เพราะว่า
ครับคันนี้หมดเยอะ
เพราะว่าช่างพุทธทำได้รู้สึกจะทีมมีดิสเบรกมี อะไรอะครับ หลายๆอย่างเลยนะครับ มีแบตเตอรี่มีไอ สตาร์ทแบบใช้สวิตช์นะครับ มีปั๊มเบรกด้วยนะครับโอ้น่าจะน่าจะอะไรเอาการอยู่นะครับแต่ก็ไม่ถึงห้าหมื่นใช่ไหมครับ
ได้ อืม
อ่าไม่ไม่เกินห้าหมื่นบาทนะครับ
ถ้าบ่ซื้อโค้งซื้อเคียงนี่มันก็บ่หมดหลายนะนี่มันซื้อทั้งโค้งทั้งเคียงซื้อหมดทุกอย่างเลย
โอ้ <laughs> ซื้อซื้อทุกอย่างนะครับคือคือช่างพุทธไม่ คือมีมีแนวคิดอยากจะทำนะครับอยากจะทำรถไถเดินตามมาเป็นรถไถนั่งขับเนี่ยแต่ว่า
โค้งเขามีเอง
เออมีแต่โครงไม่มีเครื่อง
โค้ง บ่โค้งเขามีเองแต่มันบ่มีเกียร์ถอย ก็เลยขาย
อ๋อครับเอาหมายถึงว่าอันก่อนนะว่าเรามีเราเลยไปซื้อมาใหม่
เอ อ ไปซื้อเอาที่มันมีเกียร์ถอยมา
เออที่ที่เขามีเกียร์นะครับ มีเกียร์ถอยนะครับเออใช่เพราะว่าเกียร์หน้ามันมีอยู่แล้วทุกอันนะครับโครง <laughs> แต่ว่าเกียร์ถอยไม่มีนะครับก็เลยไปซื้อซื้อทั้งโครงทั้งเครื่องมาก็เลยหมดเยอะอยู่นะครับ
ว่าเครื่องก็สามหมื่นสี่หมื่นเนาะ
ครับ หลายตังค์อยู่
หลายตังค์เนาะ
ครับ
ทำละลื้อทำละลื้อเพราะว่า ใช้ไอเดียตัวเอง <laughs> พอทำเสร็จบุดีบุดีลื้อ
<laughs> อ๋อ อืม
เศษเล็กของจังมั่งเลยไป
มา บอกเขาบอกมีตัวอย่างไหนมาดูบ่
เขาบ่มีตัวอย่างดูแต่ในคลิป
เขา อ๋อคือแบบว่าประกอบแล้วมันบ่ได้บ่ได้ส่วน
บ่ได้ เออ
อ่ามันมันพิษเขาก็
ใจใจบ่ได้
แต่บ่ได้เขาก็ทำใหม่
ใจบ่ได้ ทำไมลื้อไหม
อ่า อ๋อกว่าจะออกมาเป็นคันนี่เป็นคันเลยนะครับใช้เวลาเหมือนก็ครับเนี่ย
สามเดือน
สามเดือนนะครับเพราะว่าลองผิดลองถูกมานะครับ ปกติปกติไม่ใช่ช่างนะครับแต่ว่าเป็นคนชอบทำปกติขับรถแบ็คโฮนะครับ <laughs> ขับรถแบ็คโฮขับรถไถใหญ่นะครับแต่ว่าพอ เห็นใน YouTube เห็นอะไรก็มีแนวคิดที่จะทำนะครับก็เลย อะไรก็ไม่มีสักอย่างนะครับมีโครงอันเก่ามีโครงอยู่อันเดียวก็เป็นโครงที่ว่าใช้ไม่ได้ก็ขายไปแล้วก็ไปหาซื้อโครงมาใหม่ซื้อเครื่องมาใหม่ประกอบเองด้วยใจรักจริงๆเลยนะครับ
เครื่องก็มีแต่มันเครื่องเล็กเครื่องแปดก็ขายไปก็คง
อ่าครับ ครับมันมันมันใช้ไม่ได้นะครับ สรุปแล้วก็คือซื้อทุกอย่างเลยนะครับ <laughs> ซื้อซื้อทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ <laughs> นี่นะครับเป็นคันออกมาเสร็จสมบูรณ์นะครับน่าจะอยู่ประมาณหลายตังค์อยู่นะครับ
เออ ใส่น้ำมันหลายปีแล้วสี่ห้าปีแล้ว
อ๋อนะครับ
สี่ปีแล้ว
ก็ได้ได้คุ้มทุนแล้วครับ โอเคพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่พุทธมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ